คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง เพื่อนำเสนอคลิปวิดีโอ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชม เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เนื้อหาชุดตัวเลข เกิดจากหลักการการเก็บสถิติ การคำนวณและการคาดคะเนตามความน่าจะเป็นเท่านั้น ใช่อย่างรู้ล่วงหน้าไม่ ทางช่องไม่สนับสนุน ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ช่องหวยเด็ดหนึ่งร้อยหนึ่งสวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูแนวทางตัวล่าหวยหุ้นไทย ประจำวันศุกร์ที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ ท่านใดที่เห็นชุดตัวเลขแล้วชอบค่อยตามครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะครับ แอดฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องด้วยนะครับ พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมในคลิปถัดไปครับ ตัวล่าทั้งวันเจอหยุด วันนี้แอดให้ล่าไปที่หนึ่งนะครับ ชุดเจาะครับวันนี้จัดไป ยี่สิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ด ล่าเม็ดเดียวเน้นๆจัดไปที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับวันนี้ ช่องหวยเด็ดหนึ่งร้อยหนึ่ง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ